สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ
ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ
ราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูพื้นดวงดีกว่านะครับสำหรับราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะเราจะดูทั้งหมด 12 ใบนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น The Fool ตำแหน่งที่2ตำแหน่งกรุมพระนะครับไพ่ขึ้นเป็น 6 ดาบ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสาชะไพ่ขึ้นเป็น The High Priestess ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญ ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น2ไม้ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น3ไม้ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิ ไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ ตำแหน่งที่8ตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบ ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะ ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วย ตำแหน่งที่10ตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วย ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งราภะไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญ และตำแหน่งที่12นะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune สำหรับราศีมีนนะครับในเรื่องของพลังงานตัวของคุณในช่วงนี้มันมีความพะวงใจในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดดีของชาวราศีมีนนะครับ เป็นในจุดในเรื่องของ ตัวตนตัวคุณนะในเรื่องของการที่มีความเป็นอิสระนะในเรื่องของความคิดอะไรต่างๆเนี่ยบางทีบางครั้งมันเจอเรื่องร้ายเจอเรื่องไม่ดีแล้วก็ตามเนี่ยคุณสามารถที่จะอดทนนะคุณสามารถที่จะฝ่าฟันนะครับแล้วก็พยายามจะจัดการบริหารเรื่องต่างๆไปด้วยความรู้ความสามารถด้วยความ เก่งกาจของตัวคุณนะในการหาทางออกสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ ยิ่งในเรื่องของคนรอบข้างนะครับภาวะสังคมคนรอบข้างเป็นในจุดที่มันเหมือนยังไม่ถึงขั้นจะไว้ใจใครได้มากเยอะทีเดียวนะเพราะว่ามีเรื่องราวในอดีตมันเจอคนมากหน้าหลายตาเหมือนกันนะครับในเรื่องของการ คบคนในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการที่ตัวใครตัวมันเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีบางคนที่ไว้ใจได้นะแต่ต้องเลือกคบคนนิดนึงไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเกิดปัญหาหรือเกิดความทุกข์ภายในใจตัวคุณได้เหมือนกันแต่ความเป็นตัวคุณเนี่ยมีความที่โดดเด่นในความเป็นตัวเองสูงนะก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรคนเยอะแยะมากมายเพราะคุณสามารถพึ่งตัวเองแล้วเกิดความสำเร็จได้นะครับในเรื่องของตำแหน่งของศัตรูตำแหน่งของอริไพ่ขึ้นเป็น3ไม้นะครับในเรื่องของการจะทำอะไรในพวกชีวิตต้องวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะรวมไปถึงเรื่องของการวางแผน เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานะมีการวางแผนที่1แผน2แผน3แผน4เอาไว้นะเพื่อจะ มีหลากหลายแผนนะเพื่อจะรับมือนะครับกับปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางนะจะได้ไม่ให้เกิดปัญหาที่มัน ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันอะไรต่างๆก็ต้องมีการคิดเผื่อไว้ว่าทำงานตรงนี้โอเคปัญหาควรเกิดอะไรขึ้นบ้างนะต้องมีความรอบคอบมากๆไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณไม่ได้วางแผนกับการใช้ชีวิตนะหากคุณมีการวางแผนการชีวิตเนี่ยยิ่งทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเกิดความสำเร็จที่ดีด้วยนะรวมไปถึงปัญหาเกิดก็จะแก้ได้ไวได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดนะคนโสดเป็นพลังงานของใจเหมือนกันนะพลังงานของความคาดหวังนะครับในเรื่องคนโสดเป็นในจุดที่มันเหมือนพยายามจะ สร้างพลังงานจิตใจให้มันดีขึ้นถึงแม้ว่าจะมีความภาวะวงอยู่นะมันยังกลัวกังวลว่าเจอคนนั้นเจอคนนี้แล้วมันจะดีต่อใจคุณไหมนะหรือไปเจอคนมีเจ้าของหรือเปล่ามันมีความกังวลใจในเรื่องตรงนี้หรือถ้าหากใครเนี่ยเจอในเรื่องของความรักแบบนี้มาเยอะๆนะเจอความรักที่มันแบบค่อนข้างจะมีความสับสนค่อนข้างจะมีความวุ่นวายนะคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาหามีทั้งดีมีทั้งร้ายมันทำให้คุณรู้สึกสับสนไปหมดในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่นะเจ้าชะตานะไปขึ้นเป็นในเรื่องของ ความกลัวความกังวลแต่ก็คือไพ่ The Fool เป็นตัวตนเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการที่คุณก็เหมือนภายนอกอ่ะคุณก็มองแบบว่า ให้คู่รับรู้ว่าเอ้ยเราไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรติดอกติดใจสามารถปล่อยวางได้เป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งแต่ภายในเนี่ยนะคือไพ่ขึ้นว่ามันมีความลับหลายอย่างที่มันพูดออกไปไม่ได้บอกไม่ได้ทั้งหมดพยายามจัดการปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะวางแผนไพ่ขึ้นทั้ง2ไม้ไปขึ้นทั้ง3ไม้เหมือนคุณเป็น The แบกเหมือนกันนะ คือในเรื่องของความรักมันเป็นในจุดที่ มันไม่อยากจะคิดอะไรแล้วอะมันเป็นในจุดที่อยากจะพึ่งตัวเองมากกว่าอยากจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองมากกว่าเพราะหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นล้วนแล้วมันแก้ ได้ด้วยตัวเองมากกว่าซึ่งในตัวคู่ของคุณเนี่ยเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ต่างจากคุณเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการเขาก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเหมือนยอมรับเขาอ่ะมันเป็นในจุดที่ต่างฝ่ายต่างหาการยอมรับซึ่งกันและกันแต่ขาดอย่างเดียวคือการพูดคุยการสื่อสารนะต่างฝ่ายต่างคิดว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกหรอกแต่จริงๆมันควรพูดมันควรบอกมันควรปรับควรทำความเข้าใจมิฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับไปคนละทิศคนละทางและสุดท้ายแล้วมันก็ เหมือนแบบมันเกิดความเฉยชาต่อกันและกันนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันค่อยๆที่มันระแคะระคายเล็กๆน้อยๆหรือจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากเล็กๆมันไปสู่สิ่งใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของความรักนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานนะครับในเรื่องของคนที่มาหางานในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อนะในเรื่องของความที่มันจะเริ่มจะสำเร็จมากขึ้นนะอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องลองมองหนทางนะในเรื่องของโอกาสงานต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะต้องเลือกในสิ่งที่ใช่นะครับเลือกในสิ่งที่คุณชอบจริงๆแล้วก็เป็นในจุดที่คุณเองต้องเอาทุกๆศักยภาพทุกๆความสามารถตัวคุณเนี่ยเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นเพราะตัวตนตัวคุณเนี่ยไปขึ้นเป็น The Fool นะเป็นเรื่องของการที่พอจะเริ่มต้นทำอะไรหลายอย่างแล้วเนี่ยมันต้องใช้ความจริงจังใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจค่อนข้างเยอะนะยิ่งหากคุณมีความตั้งใจแล้วก็อะไรก็ตามเนี่ยมันก็บังเกิดผลสำเร็จได้ด้วยนะครับ ซึ่งมาดูเรื่องของคนรอบข้างนะสังคมคนรอบข้างเนี่ยถามว่ามีคนช่วยเหลือไหมมันเป็นในจุดที่คุณ ทำด้วยตัวเองมากกว่านะสังคมรอบข้างเป็นในจุดที่มันค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้คำปรึกษาก็ยังมีนะแต่มันเป็นในจุดที่คุณต้องสร้างเองทำเองมากกว่านะครับในเรื่องของอุปสรรคนะครับในเรื่องคนที่กำลังหางานเป็นในจุดที่มันต้องมองนะให้เห็นถึงโอกาสต่างๆและไขว่คว้าให้เต็มที่มันเป็นเหมือนว่าคุณชอบอะไรทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องวิ่งเข้าหานะโอกาสวิ่งเข้าหาเป้าหมายนะครับอย่าหยุดอยู่กับที่พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นเนี่ยอุปสรรคมันมาจากการที่คุณไม่วิ่งเข้าหามากกว่าอุปสรรคมันมาจากการที่คุณต้องใช้ความคิดแล้วก็ตัดสินใจอย่างเต็มที่บางทีมีความลังเลอยู่บ้างจงทำให้เต็มที่ดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นไม่ได้ทำอะไรเลยจากการที่มันลังเลทำอย่างงู้นดีทำนี้ดีไหมเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นจากจุดนี้มากกว่านะครับ มาดูเรื่องของคนที่มีงานกันบ้างนะครับคนที่มีงานในช่วงนี้ในตำแหน่งของกัมมะไพ่ขึ้นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการมองในเรื่องของการที่มันมีการปรับในเรื่องของความรู้ความสามารถหลายๆอย่างเพื่อจะให้เกิดความพัฒนาความก้าวหน้ามากขึ้นแต่มันยังคงต้องพัฒนาตัวเองไปก่อนค่อยๆประคับประคองไปก่อนมันเป็นช่วงการวางแผนนะซึ่งในเรื่องของลูกน้องนะบริวารเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น สองไม้นะตำแหน่งปุตตะนะครับในเรื่องของลูกน้องบริวารเนี่ยเป็นจุดที่มี การช่วยเหลือเต็มที่นะแต่ก็มีบางคนบางจำพวกแหละว่าจะมีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างไม่อยากทำบ้างมันก็ถูกๆไถ่กันไปอ่ะไม่ถึงขั้นเป็นปัญหามากนักก็อยู่ที่คุณจะมีความเด็ดขาดแค่ไหนด้วยกับการบริหารจัดการเรื่องของลูกน้องด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องงานถามว่ามันโอเคไหมเนี่ยมันเป็นในจุดที่มันเป็นการฝ่าฟันปัญหามากกว่าเรื่องฝ่าฟันปัญหาเรื่องต่างๆให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีถึงแม้ว่ามันยังถึงต้อง มีการจัดการมีการวางแผนใหม่มีการ ในการของการหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่บ้างนะก็ไม่เป็นไรนะส่วนในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวใน ช่วงนี้นะมันเป็นจุดที่วางแผนเพื่อที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะถามว่าได้รับผลกำไรไหมโอกาสมันก็มีแต่มันยังคงไม่ดีนะตอนแรกมากกว่ามันยังคงต้องค่อยๆประคับประคองนะทั้งงานหลักทั้งงานรองอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำมาหลากหลายอย่างไปขึ้นทั้ง2ไม้ทั้ง3ไม้เรื่องของการวางแผนอะไรต่างๆมันก็ต้องมีความรอบคอบเหมือนกันเพราะว่าในตำแหน่งของ3ไม้มันเป็นตำแหน่งของอริอ่ะเป็นตำแหน่งของการระวังในเรื่องของการลงทุนเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณเองเนี่ยก็อย่าชะล่าใจเนี่ยไพ่ขึ้น The Fool ตัวตนตัวคุณเนี่ยไม่คิดอะไรเยอะบางครั้งไม่คิดอะไรเยอะอะไรเยอะเนี่ยมันไม่คิดอะไรเลยอ่ะมันจึงทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ด้วยดังนั้นการวางแผนเอาไว้ก่อนจะดีหรือสามารถจะไปขอคำปรึกษาจากหุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนก็คอยช่วยเหลือหนุนนำนะหรือวางแผนกับตัวคุณได้ด้วยรวมไปถึงลูกน้องนะลูกน้องก็ดีนะในเรื่องของการช่วยเหลือในการสนับสนุนในเรื่องงานที่คุณมอบหมายอะไรก็ตามก็ทำอย่างเต็มที่นะไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือมีความมั่นคงนะในเรื่องของการทำอะไรก็ตามพร้อมลุยพร้อมสู้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักในเรื่องของบริวารแต่ก็ยังเป็นในจุดที่ อาจจะเป็นในเรื่องพลังงานของใจตัวคุณมากกว่าใจตัวคุณเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามีความกังวลค่อนข้างเยอะนะครับพลังงานใจถ้าหากคุณมีใจที่ดีเนี่ยมันก็ทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่สุดความสามารถเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะครับการเงินนะครับไพ่ขึ้นในตำแหน่งของกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น6ดาบนะในเรื่องการเงินช่วงนี้มีเรื่องการบริหารการจัดการพยายามที่จะแก้ไขนะมีเรื่องของหนี้สินเหมือนกันนะในเรื่องของการที่ต้องระวังการลงทุนต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆหรือการนำเงินออกไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนกันต้องมีนะมีเรื่องรายจ่ายเข้ามาที่มันมาจากกิเลสมันทำให้คุณหมุนเงินไม่ทันในสิ้นเดือนเหมือนกันเพราะบางครั้งคุณมองว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็มีเงินเข้ามามันใช้คำว่าเดี๋ยวตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ในเรื่องการประคับประคองเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินออกไปแล้วมันทำให้รู้สึกผิดในภายหลังนะคือไพ่คิดว่าเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นนะเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นจากตัวคุณเองเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายรับเข้ามามากสักเท่าไหร่ก็ตามแต่หากใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะว่าเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นไอศครีมนะหมดไปกับการกินไอติมหรือเปล่านะใครชอบกินของหวานนะหรือ ช้อปปิ้งในสิ่งที่ชอบนี่แหละก็ต้องระวังเหมือนกันทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะหมดเลยนะไปเที่ยวห้างนะหรือ ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่กับบ้านนะก็เสียเงินเสียทองได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับนะคือมันเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของภาวะเครื่องนอนต่างๆเตียงหักหมอนพัง นะอะไรก็ตามที่เสียพังๆของเสียหายนะใน ห้องนอนของคุณนะก็ต้องดูหรือต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่าหรือนอนไม่หลับก็ต้องซื้ออะไรที่มันทำให้คุณนอนหลับมากขึ้นนะยานอนหลับต่างๆหรือเป็น หาอะไรต่างๆที่มันทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจิตใจนะมันก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ3ไปขึ้นในเรื่องของของขวัญในช่วงนี้นะมีใครรอบข้างคุณเนี่ยเป็นวันเกิด เป็นงานแต่งงานนะหรือเป็นงานพิธีไม่ว่า จะเป็น เรื่องของอะไรก็ตามนะเป็นของมงคลต่างๆมันต้องมีการมอบของขวัญหรือเซอร์ไพรส์คู่ครองของคุณนะเซอร์ไพรส์พ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆมีเรื่องเสียเงินทองเพื่อจะให้คนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ก็ต้องมีการ ดูเรื่องรายจ่ายดี ประคับประคองรายจ่ายให้ดีเพราะเรื่องจ่ายตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะเลี่ยงยากแต่ถ้าคุณกันเงินเอาไว้บ้างก็จะได้ ประคับประคองเงินได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญนะครับถามว่าโชคลาภมีไหมช่วงนี้มีนะเรื่องโชคลาภนะครับเพราะไพ่ขึ้นเป็นคู่ The Wheel of Fortune ด้วยในเรื่องโชคลาภมีโอกาสเหมือนกันนะแต่ก็พอลุ้นนะถึงไม่ถึงขั้นจะเยอะแยะมากมายถ้าเป็นเรื่องของหวยเรื่องตัวเลขก็ตัว2ตัวอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสได้รับโชคลาภแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเลขไหนดี เรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น พระไพรศพหรือท้าวเวสสุวรรณเทพนะครับในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหนุนนำช่วยเหลือที่ดีนะหรือให้คุณเนี่ยยึดมั่นในคุณงามความดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะจะหนุนนำให้ทั้งการเงินนะทั้งเรื่องชีวิตคุณดีขึ้นนะครับหรือแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณเทพเนี่ยได้ที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณหรือให้คุณมีการเงินที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของอุปสมบทนะครับในเรื่องของการบวชการถือศีลนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยบวชถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยก็ไปบวชก็ได้ถ้าเป็นจังหวะหรือมีโอกาสอยากจะไปบวชอยู่แล้วก็ยิ่งดีกับชีวิตตัวคุณด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งการไปไหว้พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะขอพรท่านเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตมีความสงบสุขมากขึ้นมีเงินไหลมาเทมามีสมาธินะมีสติในการใช้เงินมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพช่วงนี้ระวังในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันไปขึ้นได้เดินทางไกลนะพอเดินทางไกลถามว่าดีกับตัวเองไหมมีเรื่องของความที่ ระวังร่างกายมากกว่ามันทรุดโทรมมันเหนื่อยกับการทำงานการลงมือลงแรงการนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยพอยิ่งก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นระวังเรื่องของช่วงล่างต่างๆการปวดขาปวดเข่าปวดข้อปวดคอนะครับยิ่งหากใครอายุเยอะๆแล้วเนี่ยก็ โอกาสเลี่ยงได้ยากก็มีเยอะเหมือนกันนั้นการเดินทางหรือจะเดินทางไปไหนไกลๆเนี่ยก็ต้องเตรียมสุขภาพร่างกายของคุณไปด้วยหรือระวังเรื่องสุขภาพทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เดินทางต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังกันดีกว่านะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับราศีมีนเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันคิดเยอะนะคิดเยอะหลากหลายอย่างเหมือนกันมันมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยมันทำให้คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าที่จะทำแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันเหมือนแบบจะทำสิ่งนี้ทำดีไม่ทำดีกลัวผิดพลาดกลัวลงทุนไปแล้วแล้วมันเสียเงินไปหมดมันกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั้นไอ้ความคิดมากตรงเนี้ยมันทำให้ จะทำแล้วไม่ได้ทำนะความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดสักทีจริงๆแล้วมันควรที่สำเร็จด้วยซ้ำไปหากคุณกล้าที่จะลงมือทำนะครับทุกอย่างอยู่ที่ใจตัวคุณด้วยซ้ำไปนะเรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะครูบาอาจารย์นะครับอยากจะเตือนอะไรกับคุณภาพรวมในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นพระอังคารนะครับในเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยอดทนนะครูบาอาจารย์บอกเลยว่าอดทนเข้าไว้นะสู้เข้าไว้นะลูกนะทุกอย่างมันจะประเกิดความสำเร็จด้วยใจที่คุณมีความกล้าที่จะลุยนะบักบั่นและความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับครูบาอาจารย์อยู่ข้างๆนะ อยู่ทุกๆความทุกข์อยู่ทุกความสำเร็จอยู่ทุกสิ่งที่คุณได้พบได้เจออยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับไพ่ขึ้นเป็นชูชกนะครับทุกอย่างที่คุณร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตามที่คุณ ศรัทธานะท่านคอยปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือนะพลังงานจิตใจพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำให้คนสำเร็จขอให้คุณได้ตั้งจิตอธิษฐานขอต่อเทพเทวาและเทพเทวาจะหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือว่าความสุขนะหรือสิ่งใดที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้คิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดีก็อยากจะฝากนะแนวทางการดำเนินชีวิตในเดือนมิถุนายนนี้ไว้ว่าณปะเรสังวิโลมานิ ไม่ควรใส่ใจคำแสดงหูของผู้อื่นไม่ว่าใครจะบอกว่าคุณเป็นอย่างไรนะไม่ว่าใครจะตัดสินคุณเป็นคนแบบไหนไม่สำคัญเลยเท่าใจตัวคุณเท่าการกระทำของตัวคุณถ้าหากคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ผิดศีลผิดธรรมคุณจงทำในคุณงามความดีเอาไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับและคุณงามความดีของตัวคุณถึงแม้จะไม่มีใครเห็นนะแต่เทวดาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น เมื่อสิ่งนั้น มันถึงพร้อมด้วย กาลเวลาสถานที่ สิ่งดีเหล่านี้มันจะตอบคุณของคุณเองนะความสำเร็จก็บังเกิดขึ้นนะความดีของตัวคุณเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นและความสำเร็จความร่ำรวยเรื่องก็ตามที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ